ก็คิดเรือไป
นี่ของผมทุกคนนี่เห็นไหม คาเฟ่ริมทะเล ขอบคุณครับ
ไหนอ่ะ
มีทั้งสวนไม้มีทั้งน้ำตกมีทั้งทะเล สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้อยไร่คาเฟ่ วันนี้เราจะมา จิบกาแฟกันชิวๆกัน เห็นเขาว่าที่นี่มีเป็น เป็นคาเฟ่ที่มีทะเลด้วยนะครับทุกคน เราก็ไม่เคยมาครั้งแรกเลยแหละ ทางเข้าอยู่ไหนอ๋อนี่ทางเข้า ทางเข้านะทุกคน โอ้เขาทำดูดีมากอ่ะ โคตรเท่ เรากำลังเดินเข้าไปในร้านนะครับ เฮ้ยทุกคนดูดิ ดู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  อุ้ยเกือบชนชนประตูแล้ว อืมเขาทำดูดีนะดูดิ โอเค ไปดูข้างในกันครับ สวนกระบองเพชร มีสวนกระบองเพชรด้วยทุกคน อันนี้ก่อนทางเข้าไปที่ สั่งอาหารนะครับ โอเค ว้าวทุกคน เฮ้ย คาเฟ่มีทะเล โคตรเจ๋ง ดูดิ อันนี้ทางเข้า อะไรนะ ชาไทยใส่ไข่มุก ใส่บุกเหรอ อย่าเอาเข้ามานะพ่อ ให้มันอยู่ข้างนอกอย่ามั่ว พอ
เออไม่เข้าหรอก
ว้าว ร้านดูดีมากครับทุกคน เสียงดังไม่ได้ สวัสดีครับ
วันนี้
จะสั่งอะไร
Orange โชยุ
มีอะไรบ้างครับ
มีเป็นตอนนี้มีเมนูทั่วไปเลยค่ะชาไทยมีค่ะมีปั่นกับไม่ปั่น
เอาชาไทยไม่ปั่น
ใช่ ไม่ปั่น
เดี๋ยวมึงจะเอา coconut milk
ไม่เอาอ่ะที่เธอเคยซื้อให้กินอะนะ
ไม่ อันนี้มันเป็นมะพร้าวปั่นนะ
เหรอ ไม่เอา ฉันเอา อเมริกาโน่ดีกว่า
ได้ค่ะ
อเมริกาโน่
ร้อนหรือเย็นคะ
เย็น
เย็น
ส้มใช่ไหม
เป็นอเมริกาโน่ส้มเป็นตัวนี้นะอันนี้
มีปะ อันนี้ใส่ส้มอะไรครับ
เป็นน้ำส้มแบบว่าเป็น น้ำส้มเข้มข้นค่ะแล้วก็ใส่ก็แค่เพิ่มความหอมด้วยน้ำส้มแมนดารินเข้มข้นเพิ่มความอีกแค่นั้นเอง
ไม่ใส่น้ำตาลนะ
ไม่ได้ใส่ค่ะ
โอเค อเมริกาโน่ส้ม เย็น
เฮ้ยเลียนแบบสั่งฉันอีก
<laughs> เอากินมาหลายที่แล้วดูว่าที่นี่อร่อยหรือเปล่า
รับอะไรดีคะ
จะเอาอะไร
ใส่อันนี้ใส่น้ำส้ม
อยากเข้าข้างในไอ้เปา
ได้
ไม่รู้เดี๋ยวถามก่อน พ่อเอาอะไรเปล่า ฮะ พ่อไม่เอาพ่อยังไม่เอาหรอก ลองขนมเขาไหม นี่จะเป็นเมนูเขานะครับ
ตอนนี้เค้กเหลือแค่สองอย่างค่ะเป็นชาเขียวถั่วแดงกับชีสเค้กค่ะกับแซ่บจ้ะ
ชอบไปก็ได้ ชีสเค้กไหม
มีแก้วหนึ่งเลยค่ะปกติ แก้วหนึ่ง
อืม
แก้วหนึ่ง
เอาเอาอย่างนั้น
เอาอย่างละหนึ่ง เอาอย่างละหนึ่งก็ได้ครับ
อย่างละหนึ่งได้ค่ะทานนี่หรือว่ารับกลับคะ
ทานนี่ครับ
อันนี้ ของคุณลูกค้าสามร้อยสามสิบบาทค่ะสะดวกสแกนจ่ายหรือว่าเงินสดดีคะ
เดี๋ยวจ่ายเงินสดครับ ฉันเอาเงินสดมาอยู่
ได้ มาห้าร้อยนะคะ
ขอเดินดูก่อนทุกคน อืม นี่จะเป็นร้านอาหารโซนอาหาร ทุกคน อืม เธอนั่งรอไหนอะ รอนี่ก็ได้
เอาเขาเอาไปเสิร์ฟให้เขา
ไม่เป็นไร เดี๋ยวนั่งรอก่อนนะครับ อะไรตรงนี้มีน้ำตกเหรอ ตรงนี้จะเป็น สวนต้นไม้กับน้ำตกนะทุกคน มาเดี๋ยวเดินไปดูกัน มีทั้งสวนไม้มีทั้งน้ำตกมีทั้งทะเล ไหนน้ำตกอะเธอ <laughs> เดินดูดิเอ้ยมีน้ำตกเล็กด้วยอะ ดูดิ นี่นะครับทุกคน เราจะไปดูน้ำตกเล็กกัน ถือว่าบรรยากาศดีนะ อ๋อเขายังไม่เปิดน้ำตกนี่ เดินไปไหนดีอะ เดินไปดูตรงนี้ดีกว่า อ๋อเขายังไม่เปิดน้ำตกครับทุกคน ถ้าเปิดก็น่าจะสวย ดูดิ เหลือโซนทะเลเรายังไม่ไปเดินไปดูนะครับ เดี๋ยวรอ กาแฟก่อน ถือว่าบรรยากาศดีใช้ได้เลย กว้างมาก เดินดูให้ทั่วก่อน อุ้ยอะไรวะ อันนี้จะเป็นโซนเดินข้ามน้ำตกไปน้ำตก ร้านใหญ่มาก จะเดินทั่วไหมเนี่ย ไปดีกว่า รอกาแฟเราดีกว่า ไปไหนต่อเนี่ย สวัสดีทุกคนโอ้โห เป็นคาเฟ่ที่ร่มรื่นอีกที่หนึ่งเลยนะ ได้แล้วเหรอ ทำไมอ่ะ
ลืมลืมคิดตั้งชาไทย
เหรอเอาเธอไปจ่ายก่อนนะ สั่งแล้วออกมานั่งกินข้างนอกนะครับ โอ้ ทำไมอ่ะคนเนี้ย กินนะพอร้อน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 โอ้เลย
สั่งอะไรให้พ่ออันนี้สั่งให้พ่อไง
กินด้วยกันเนี่ยแหละ
เขาเรียกเขาเรียกอะไรเนี่ยร้อยไร่อะไรนะ
เราสั่งอเมริกาโน่ส้มแล้วก็เค้กมาสองชิ้นนะครับทุกคน
ได้สั่งแล้วกินกินแล้วนอนไม่หลับเลย
ร้อยไร่คาเฟ่
เอ่อ อันนี้จะเป็นโซน
ไล่
ริมทะเล นู้นเดินไปได้ปะเนี่ย เราก็ไม่รู้เดินได้ถึงตรงไหนนะทุกคนนะ ดูดิทุกคน มีเครื่องบินด้วยเว้ย เออ ถ้ามาตอนเย็นบรรยากาศน่าจะดีกว่านี้นะ เดินขึ้นไปได้ไหมเนี่ย เดินขึ้นไปข้างบนนะทุกคน โอ้ ก็จะมีโซนนู้นด้วยทุกคนแต่ไม่รู้เดินไปได้หรือเปล่า เดี๋ยวกินกาแฟกับเค้กก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน ทำไมอ่ะให้มันวิ่งดิ มันชอบวิ่ง อะไรเร็ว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 เอามามาอ๋อชอบเล่นทรายเออ เอามามาเร็วมาเร็ว เอาพี่มาอุ้ย เฮ้ย เอา เอาละ <laughs>
วิ่งวิ่งวิ่งไปวิ่งไป
น้ำเล่นได้ปะเนี่ย
ได้
น้ำทำไมมันดูใสๆแปลกๆอ่ะ
ก็น้ำจืด
ฮะ
ไม่ใช่น้ำเค็มน้ำจืด
เหรอ
เออ
มันดีดีกว่าน้ำที่ใส่สีบูรากูนอ่ะตัวที่เขาใส่ทั่วไป
เออ
พอ เป่านุ่น อ๋อชอบเออนี่นี่เป่าเร็ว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 โอ้โห มันชอบมันเนี่ยมันชอบทรายแบบนี้อะไรเป่าอ่ะ
หยุดหยุด
ชาไทยเย็นโอ้น่ากินมาก ขอบคุณครับ
ไหนอ่ะ <coughs> ขึ้นมาขึ้นมาไม่ได้เดี๋ยววิ่งไปเอาจับดิจับเป่าดิ
ทำไม มันชอบมันนะ
อย่าอย่าอย่า
เดี๋ยวนั่งพักก่อนทุกคนนั่งจิบน้ำก่อน อ๋อชอบเบอร์อ๋อเดี๋ยวพี่พามาอีกนะ อังเปาชอบ
เขาต้องมาตอนเย็นๆเขาว่าสวย
เหรอ หน้ามาน้ำน้ำเล่นได้นะแม่ดูดิน้ำใสสะอาดอยู่อะ
ลงเล่น แต่ตอนเด็กก็ดังก็มีให้ลงเล่น
เหรอ
เราไปขี่เรือไหม
เขาไปขี่เรือไป
นี่ของผมทุกคนนี่นี่ ฮะ
ถ้าเป็นหาด
ใครโทรมา อืม เฮ้ยอร่อยอ่ะ
มึงชอบกินของกูอะ
อันไหนของมึงไหนมังกลัว
ฮัลโหล
ของกูอันนั้นน่ะ
เหรอ
เพื่อ
เอาน้ำมาแข็งมากินนะ
ของกูนะหักหลอดเนี่ย
ใส่ใต้ล้าวอ่ะ
นี่ทุกคนโอ้โห ยอด
อ่า
ชิมชิมกินได้ไม่เยอะของหวานชิมชิมพอ
เออเดี๋ยวก็โอนให้ปอม
แล้วก็วิ่งวิ่งชอบวิ่งเออไอ้เปากินด้วย
สั่งมาสองชิ้นเอง
คอยใต้เอ
ไอ้เปากินด้วย
เอากินป่ะ
ฟคอยใต้ซิด
เปากินด้วยเออ
ยิ่งขนยิ่งอ่ะ
อืม อันนี้ชีสเค้ก
อืมเออเออเดี๋ยวก็ได้มัน
นี่ทุกคนนะ
มาข้างมาธุระข้างโน้
เห็นไหม
เออเออ
อืมก็ลองดูดิ
อืม
เออเออเออ
เหมือนขนมไหมเนี่ย อะไรวะ ไข่อะที่มันเป็นไข่ข้างในคัสตาร์ดเหรอ อืม
มากินเลยมากินเลย
ชิมให้ชิม อันนี้ชิมชิมเฉยๆ
บ้านไหนจริง
อันนี้อร่อย ชีสเหรอชีสเค้ก
ไอ้เปากินด้วย
อยากกินไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวชิมมันต่อไป
โอ้กิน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 เลย
ไอเปามันกินอยู่แล้วเป็นมันเป็นครีมชีส
กินเลยเออเออนั่ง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 
เขียวเขียว
แป๊บนึง
อันกี่บาท
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะชาเขียวเหรอ
อันนี้ของไข่ ของไม้ของต้น
กินเถอะกินได้ไปแล้ว อืม อืม โอ้ย คาเฟ่นะเนี่ย คาเฟ่ริมทะเล โคตรเท่ แต่ยังไม่ได้บอกว่าอยู่ที่ไหน
มาบอกเขาทีนี้
เปล่า
ว้าววันนี้
เปล่า ยี่สิบวิอ่ะ เดี๋ยวไป
แต่มันวิ่งอ่ะ
อืม
มันควบม้า
พอสวยอ่ะ
ปอปอไปนั่งเครื่องบิน
อันนี้อร่อยไหมกินยัง
ไม่รู้
ชิมดิ มันเป็นที่เนี่ยไข่อ่ะ ชีสไข่ อืม
สังขยา ข้าวนม
เปรี้ยว
ถึงนมเยอะนะ ใส่นมเยอะ
เอาร้อนนะ
น้ำแข็งกินอ่ะ
อิ่มอิ่มแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเดินดูรอบๆหน่อยว่ามีอะไรบ้าง ที่นี่เขากว้างมากเลยนะครับ แต่ไม่รู้เดินได้หมดหรือเปล่า อาจจะมีโซนร้านอาหารด้วยนะฮะ ลองดู มีโซนหนึ่งที่เรายังไม่ได้ไป ลองเดินไปดูเขาให้ไปป่ะ ไปได้ปะวะ อากาศร่มรื่นมาก ไม่รู้เข้าได้หรือเปล่านะครับ เดินดูก่อนทุกคน โอ้โห มีเรือด้วยครับ มันมีเครื่องบินตรงนู้นด้วยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเดินไปได้หรือเปล่า เดี๋ยวจะลองเดินไปดู ขอเดินไปดูหน่อย อาจจะได้แหละมั้ง มีโซนเครื่องบินด้วย น้ำใสมากเลยนะทุกคนดูดิ เล่นได้นะน้ำอะ จุดชมวิวเครื่องบิน อ๋อ แปลว่าเดินไปได้ ถือว่าอากาศดีอยู่นะครับ อันนี้มาผมมาตอนกลางวันนะ แต่ว่าลมมันไม่ร้อนน่ะ ฝั่งนู้นจะเป็นคาเฟ่ เนี่ยเห็นไหม ใครว่างก็มาลองกันดูครับ ผมเห็นว่าอยู่ใกล้บ้านเลย ลองมาดู ก็ดูอะไรก็ผมก็ไม่รู้นะเหมือนเห็นอะไรก็ไม่รู้อะ ทุกคน ดูน่าจะเป็นบ้านของเจ้าของร้าน ไป เราไปที่ โต๊ะกันดีกว่า กลางวันคนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับอาจจะเยอะตอนเย็น มีคาเฟ่ที่ไหนสวยๆแนะนำได้นะครับทุกคน ถ้าว่าง จะพาไป เอาละครับทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เราจะไปไหนทำอะไร ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับทุกคน
อืมทางนี้เออ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายคนดูบ๊ายบาย